คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังฟังรายการ Better Health Better Life กับดิฉัน ปาริฉัตร กิติมาสกุลค่ะ อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ จะขอพูดเรื่องพฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นอย่างเข้าใจทั้งตนเองและบุคคลอื่น โดยเฉพาะในที่ทำงานค่ะ อันสะท้อนถึงความสามารถของบุคคลที่มีการจัดการการแสดงออกให้สมดุล ระหว่างความต้องการของตนเอง และความต้องการของผู้ร่วมงาน ดังนั้นจึงขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังมาทำความรู้จัก และเข้าใจกับพฤติกรรมการกล้าแสดงออกในที่ทำงาน ทั้งนี้เพื่อเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังลองฝึกฝนและมีพฤติกรรมดังกล่าวอย่างมืออาชีพค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำถึงพฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรู้สึกต่อบุคคล ซึ่งเป็นที่ยอมรับของสังคม รวมถึงการปฏิเสธจากการร้องขอความช่วยเหลือที่ไร้เหตุผล การแสดงความรัก หรือการชมเชยต่อบุคคลอื่น รวมทั้งการแสดงความรู้สึกเชิงลบ อาทิ การแสดงความโกรธ โดยไม่มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวรุนแรง แต่สามารถแสดงถึงความโกรธอย่างเหมาะสมตามบริบท ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคล โดยไม่ล่วงล้ำสิทธิของบุคคลอื่น ทั้งนี้พฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม ยังแสดงออกโดยสอดคล้องกับวัฒนธรรม หรือสถานการณ์ของแต่ละบุคคลนั้นด้วย โดยพฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมนั้น สามารถป้องกันการเกิดความเครียด หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งจากการทำงานได้ หรืออาจกล่าวได้ว่าพฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม เป็นพฤติกรรมที่สามารถตั้งเป้าหมาย เพื่อให้บุคคลนั้นได้มีสัมพันธภาพกับบุคคลอื่น การกล้าเผชิญปัญหาต่างๆ ที่ตนรับผิดชอบ มีความเคารพตนเองและผู้อื่น ด้วยการเข้าใจและการยอมรับสิทธิ์ทั้งของตัวเองและบุคคลอื่น โดยสามารถเลือกการแสดงออกพฤติกรรมที่สอดคล้องต่อสถานการณ์อย่างเหมาะสมด้วย บางครั้งบุคคลที่มีพฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมนี้ ในที่ทำงานอาจจะถูกมองว่าเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว แต่แท้จริงแล้วทั้งสองพฤติกรรมนี้มีความแตกต่างกันมากพอสมควรนะคะ โดยพฤติกรรมก้าวร้าวจะแสดงออกทั้งด้วยภาษาท่าทางที่ไม่เป็นมิตร มีลักษณะของการแสดงอำนาจ แข็งก้าว ซึ่งอาจจะมีสาเหตุจากการเรียนรู้พฤติกรรมก้าวร้าวดังกล่าวจากรูปแบบของการเลี้ยงดูจากครอบครัว หรือการขาดความควบคุมอารมณ์ของตนเอง และการขาดการฝึกฝน ทักษะการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ บุคคลที่มีพฤติกรรมยอมตาม เป็นการที่บุคคลที่ไม่กล้าแสดงความคิด หรือแม้กระทั่งความรู้สึกของตนเองอย่างที่ควรจะเป็น ไม่กล้าทำตามความต้องการของตน เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในที่ทำงาน ทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่า ไร้ศักดิ์ศรี ขาดความภาคภูมิใจในตนเอง ซึ่งอาจเกิดจากเหตุปัจจัย เช่น ความเชื่อที่ผิดๆที่คิดว่าการแสดงออกถึงความต้องการของตนเองอย่างตรงไปตรงมาเป็นการแสดงความก้าวร้าวเป็นต้น หรือบางคนเข้าใจว่าบุคคลที่มีมารยาทอ่อนโยน ต้องไม่พูดมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับความรู้สึกหรือความคิดหรือความต้องการของตนเอง และสาเหตุอีกประการหนึ่ง คือการขาดความตระหนักรู้ถึงสิทธิของตนเอง ในการแสดงสิทธิการแสดงออกอย่างมีอิสระโดยไม่รุกรานสิทธิของผู้อื่น ที่อาจจะนำพาความรู้สึกเกรงใจ เกิดความวิตกกังวล รวมถึงการขาดทักษะการปฏิเสธ ความเชื่อทางสังคมทางวัฒนธรรม หรือรูปแบบการเลี้ยงดูตั้งแต่วัยเด็ก สรุปได้ว่านะคะ พฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม จะอยู่ตรงกลางระหว่างพฤติกรรมก้าวร้าว และพฤติกรรมการยอมตาม คือเป็นบุคคลที่มีลักษณะกล้าแสดงความคิด ความต้องการของตนเอง โดยมีความรับทั้งผิดและรับทั้งชอบกับพฤติกรรมที่ตัวเองแสดงออก บุคคลนั้นจะมีความเชื่อมั่นในตนเอง รวมถึงมีความเคารพและรับรู้คุณค่าของทั้งตนเองและบุคคลอื่นด้วยนะคะ จึงไม่มีพฤติกรรมก้าวล่วงต่อสิทธิของบุคคลอื่น แม้ว่าจะมีความต้องการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงรุกรานของอีกฝ่ายก็ตาม หรือต้องการปฏิเสธคำขอร้องที่ไม่สมเหตุสมผลจากบุคคลอื่นด้วยวิธีประนีประนอมหรือไม่ก้าวร้าวรุนแรงค่ะ ทั้งนี้มีการศึกษาวิจัยหลายฉบับนะคะ พบว่าบุคคลที่ขาดพฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม มักประสบปัญหาในการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือขาดความชัดเจนในการทำงานในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของตนเอง รวมทั้งเกิดความขัดแย้งภายในจิตใจ ส่งผลต่อทัศนคติในการทำงาน ทัศนคติต่อเพื่อนร่วมงาน นอกจากนี้มักเป็นบุคคลที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากบุคคลอื่น ส่งผลทำให้ระดับความพึงพอใจในที่ทำงานมีระดับต่ำ และเมื่อเก็บกดความรู้สึกและอารมณ์ของตนเองไว้ โดยไม่จัดการอย่างเหมาะสมแล้วจะส่งผลต่อทั้งสุขภาพทั้งกายและใจของผู้ปฏิบัติงานนะคะ เช่น เกิดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย จุกเสียดแน่นท้อง ปวดศีรษะ โดยไม่ทราบสาเหตุ หรืออาจส่งผลทางสุขภาพจิตที่สะสมไว้จนกลายเป็นโรคจิต หรือโรคทางประสาทได้ต่อไปค่ะ ซึ่งรวมทำให้บุคคลดังกล่าวมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อื่นๆตามมา เช่นการขาดงาน การลาออกจากงานเป็นต้นนะคะ โดยสรุปเราสามารถสรุปพฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมในที่ทำงานไว้ห้าด้านนะคะ คือด้านที่หนึ่ง พฤติกรรมที่แสดงถึงความเป็นอิสระ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แสดงความสามารถการแสดงออกความคิดความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา และแสดงออกด้วยความมั่นใจทั้งต่อตนเองและบุคคลอื่น ด้านที่สองนะคะ เป็นพฤติกรรมด้านการควบคุมตนเองค่ะ คือความสามารถในการตระหนักรู้ในตนเอง และความสามารถในการควบคุมตนเองทั้งเรื่องของอารมณ์ให้มั่นคง และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพร่วมกันไปด้วย แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ขัดแย้งในที่ทำงาน รวมทั้งมีความสามารถในการรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ร่วมงาน ด้วยท่าทีสุภาพ แม้มีอารมณ์โกรธอยู่ ก็แสดงออกได้อย่างเหมาะสม ไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงค่ะ ด้านที่สาม พฤติกรรมการรักษาสิทธิ์ของตนเอง คือความมีสามารถในการใช้สิทธิ์ในการกระทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เช่น เพื่อสร้างศักดิ์ศรีให้ตนเอง เพื่อการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างภาคภูมิ มีความซื่อตรงต่อความรู้สึกและความต้องการของตนเองค่ะ ด้านที่สี่ พฤติกรรมที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่ คือการมีลักษณะทั้งมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของตนเอง มีการวางแผนทั้งระยะสั้นระยะยาวในการทำงาน มีการตั้งเป้าหมายในการทำงาน รวมถึงการวางแผนเมื่อมีปัญหาในการทำงาน ส่วนด้านสุดท้ายนะคะ คือด้านที่ห้า คือพฤติกรรมที่มีประสิทธิภาพในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ซึ่งมีลักษณะการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา โดยสอดคล้องทั้งภาษาพูด ภาษาท่าทาง ที่สามารถสื่อสารอย่างเปิดเผย จริงใจ เหมาะกับกาลเทศะ เช่น สามารถเริ่มต้นบทสนทนากับบุคคลอื่นได้ก่อน สามารถพูดสะท้อนความรู้สึกตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เหมาะสม เลือกคำพูดที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา โดยไม่มีการพูดแบบผูกขาด หรืออวดอ้างตัวเองในบทสนทนามากเกินไป โดยต้องเปิดโอกาสให้ผู้อื่น หรือผู้ที่ร่วมสนทนาร่วมบทสนทนาด้วย หรือในทางตรงกันข้ามไม่มีลักษณะนิ่งเงียบ ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ รวมทั้งมีท่าทีที่เหมาะสมในการตอบโต้ในขณะสนทนา เช่นการสบสายตาขณะพูด มีการทิ้งระยะห่างในการยืนหรือนั่งขณะสนทนาอย่างเหมาะสม สุดท้ายนี้ดิฉันหวังว่าที่ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมการกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมโดยเฉพาะในที่ทำงานในวันนี้ไปแล้ว ท่านผู้ฟังจะลองไปปรับใช้และทดลองค่อยๆฝึกฝนทักษะการแสดงออกอย่างเหมาะสมในที่ทำงาน ท่านอาจจะค้นพบว่าแม้ในที่ทำงานของท่านจะเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่เคร่งเครียด หรือน่าหวั่นวิตกเพียงไร ท่านผู้ฟังก็พร้อมที่จะปรับตัวปรับใจ วางแผน เพื่อเผชิญและแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยความมั่นใจ และความสามารถในการรับรู้คุณค่าของตัวท่านเอง รวมถึงเพื่อนร่วมงานของท่านผู้ฟังได้อีกด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพที่ดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life ได้ใหม่ทุกวันพุธนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า ห้า สาม ศูนย์ สี่ สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน